สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ณัฐพลจุลสอนที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพุทธมณฑลสาย3 by ผู้จัดการซันนี่ครับผม แล้ววันนี้นะฮะพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูรถ EVEREST ตัวท็อปนะครับที่ต้องบอกว่าชุดแต่งเต็มนะครับคันที่อยู่ด้านข้างผมนี้เลยนะฮะตัวนี้จะเป็น EVEREST นะครับ Titanium Plus นะครับผมตัวนี้ 4x4 เลยนะครับราคา 1,854,000 บาทนั่นเองนะครับผมโอ้โหแต่งสวยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะครับมาดูที่ผมนะครับแต่งรถให้กับลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่าดีไซน์มาให้พี่เลยว่าจะแต่งแนวไหนให้เหมาะกับลูกค้านะครับพาทุกคนนะครับมาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผม ด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับก็เราเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นตัว Ford FORD นะครับตัวนี้ก็จะใส่กระจังหน้าทรง Raptor นะครับ ให้เข้ากับตัวรถที่สไตล์ดุดันนะครับ และชุดแต่งที่คุณลูกค้าเห็นนะครับตัวนี้จะเป็นชุดแต่งใหม่ล่าสุดนะครับของตัว Ford Next Gen EVEREST นะครับเรียกว่าชุดแต่ง Victor นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นดีไซน์แบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับชุดแต่ง Victor เนี่ยของเราก็จะมีนะครับในเรื่องของลวดลายที่สวยงาม มากกว่าเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีเรื่องของการ Walk Sensor นะครับกับตัวเดิมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับสวยงามนะครับผมจะมีสัญลักษณ์ Victor นะครับอยู่ตรงด้านหน้าด้วยนะครับ ด้านข้างครับพาคุณผู้ชมนะครับมาชมนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า เราใส่คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อ4นิ้วนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวล้อแม็กยางที่เราใส่ให้กับคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับผมขอบ 20 นะครับผมแล้วก็ไซส์ยางเนี่ยเราเลือกใส่เป็น 275 55 20 นะครับตัวนี้ก็จะมีความล้นแบบดุดันนะครับผมแล้วก็ล้อตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองนะครับสวยนะฮะ ด้านข้างครับก็ตัวนี้นะครับเรามีทั้งชุดครอบนะครับใส่ให้กับคุณลูกค้านะครับตัวครอบของ Ford EVEREST นะครับก็จะมีครอบแก้มนะครับมีตัวครอบกระจกนะครับผมติดคิ้วกันสาดนะครับมีแรปราวหลังคานะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับผม และด้านข้างครับจะมีครอบมือจับเบ้ารองมือจับนะครับตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองนะครับผมและไฮไลท์ครับคันนี้เลยนะฮะ ใส่บันไดข้างตัวเนี้ยนะครับผมเป็นของ Hamer นะครับ นี่เลยครับผมให้ตัวรถนะครับมีความดุดันแล้วก็มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่สวยงามมากๆเลยนะครับผม พาไปชมนะครับคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับเราใส่คิ้วล้อท้ายนะครับ มีให้ด้วยนะครับ ข้อฝาถังน้ำมันนะครับผมและตัวด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็น ในเรื่องของตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ท่อหลอกนะครับผมจะตัดด้วยโครเมียมนะครับ เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้สวยงามมากนะครับผมเวลาใส่เข้าไปนะครับทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตจากด้านท้ายได้เลยและโลโก้วิกเตอร์นะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับ ของตัวกันชนท้ายนั่นเองนะครับผม ก็ราคารถคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,854,000 บาทนะครับผมเป็น EVEREST TITANIUM Plus ตัวท็อป 4x4 นะครับผมก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับผมก็สามารถนำรถ EVEREST นะครับไม่ว่าจะเป็นท็อปขับ2 EVEREST Sport EVEREST 10 นะครับแต่งแบบนี้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าอยากจะให้ออกแบบดีไซน์แบบไหนให้ออกมานะครับเหมาะกับคุณลูกค้านั่นเองนะครับผมและวันนี้นะฮะ ผมนะครับต้องเตรียมตัวนำรถคันนี้นะครับ ไปส่งให้กับคุณลูกค้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงรูปรถนะครับ แล้วก็ลงคลิปไว้ให้ลูกค้านะครับ ได้เข้ามาเลือกชมนะครับ ทั้งเพจนะครับ ส่วนตัวผมจะทิ้งเพจไว้ให้ และเบอร์ติดต่อนะครับ จะอยู่ตรงด้านล่างนั่นเองนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาพบกับคลิปหน้าได้ใหม่ว่าผมจะมารีวิวรถอะไรที่ผมแต่งให้ลูกค้านะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับผม